ต้นข้าวพันกข47ที่กำลังออกรวงเหลืองอร่ามกว่า 22 ไร่นี้ เป็นผลผลิตของกลุ่มชาวนารุ่นใหม่หัวใจเกินร้อยในจังหวัดชัยนาทที่หันมาทำนาด้วยวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว การทำนาวิธีใหม่ที่ถูกนำมาเผยแพร่ให้กับเกษตรกรในจังหวัดได้รู้จักมาเกือบ 2 ปีแล้ว หลักการของวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว คือการไม่ปล่อยน้ำแช่ไว้ในแปลงนาเกินความจำเป็น เพราะข้าวไม่ใช่พืชน้ำ
ท่อแกล้งข้าวนี้นะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการปลูกข้าวด้วยวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวค่ะ ซึ่งตัวท่อนี้จะทำหน้าที่เสมือนมิเตอร์วัดระดับน้ำในนา ซึ่งเป็นการร่นระยะเวลาให้กับชาวนาในการสำรวจความชุ่มชื้นในดินค่ะ
ท่อแกล้งข้าวคือท่อ PVC เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้ว ยาว 25 เซนติเมตร เจาะรูให้ทั่วนำไปฝังในดินเพื่อลดปริมาณการใช้น้ำ โดยมีต้นทุนเพียงท่อละ 20 บาท
ประมาณ15เซนใช่เหลือไว้ประมาณ10เซน เพราะว่าดูว่าระดับจากเหนือดินขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่น้ำยุบลงเหลือประมาณ5เซนปุ๊บก็ให้ดูว่า ถึงเวลาละที่เราจะหว่านปุ๋ยก่อน1วันแล้วก็ค่อยวิทน้ำเข้า
นอกจากท่อแกล้งข้าวแล้วแหนแดงยังเป็นอีกหนึ่งในการนำธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวมาปรับใช้เป็นปุ๋ยพืชสดแทนปุ๋ยเคมี ส่งผลให้ต้นข้าวรวงใหญ่ แตกกอดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือช่วยลดต้นทุนการใช้สารเคมีที่มีราคาสูงและอันตรายต่อสุขภาพ ลำพองผู้วง ชาวนาตำบลนางลือจังหวัดชัยนาทได้นำวิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวมาปรับใช้ โดยฝังท่อแกล้งข้าว 4 ท่อ จากพื้นที่นาทั้งหมด 22 ไร่ ทำให้ต้นทุนลดลงเกือบครึ่ง เดิมต้นทุนการทำนาของชาวนาตำบลนางลืออยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทต่อไร่ ปัจจุบันลดลงเหลือประมาณ 3,400 บาท รวมถึงระยะเวลาทำนาที่น้อยลง แต่ผลผลิตที่ได้กลับมากขึ้น หลักสำคัญคือการใช้น้ำที่น้อยลง
มา ฤดูนี้เป็นฤดูที่3แล้วจากแบบเก่าก็ได้ละ80ถังตอนนี้90ถังถึง95ถังบางฤดูก็ได้1ตัน
วิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนี้ มุ่งเน้นการลดในสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายสุขภาพใจ รวมถึงการเพิ่มคุณภาพข้าวและคุณภาพชีวิตชาวนา เหมาะสำหรับการนำไปปรับใช้ในทุกภูมิภาคของประเทศไทย ยิ่งในช่วงนี้รัฐบาลได้ปรับลดราคารับจำนำข้าวลง วิธีการปลูกข้าวเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของชาวนาไทย ที่จะได้ลดต้นทุนการปลูกข้าว เพื่อส่วนแบ่งกำไรที่ชัดเจน ยุทธนาธานนท์ถ่ายภาพ พิจิตราทองเดช รายงาน